นะครับ ตลาดนะครับเนาะตลาดการเลี้ยงหนูหรือว่าตลาดหนูนี่แหละครับมันสิไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ มันสิไปได้บ่หรือว่าอ่าผู้เลี้ยงใหม่นะครับ ผู้ที่เพิ่นลงทุนใหม่นะครับจะไปได้บ่ในการเลี้ยงหนูแล้วก็ขายเนื้อนะครับเนาะแล้วก็ขายพันธุ์นะครับเนาะอ่าผมก็สิมาพูดถึงนะครับเนาะ ว่านะครับช่วงนี้มันเป็นจังไดนะครับ ลักษณะอ่ามันเป็นจังไดคนที่จะลงทุนใหม่นะครับอ่าจะไปได้บ่ในการเลี้ยงหนูนะครับ ตลาดจะตันบ่นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอ่าอย่างแรกนะครับเนาะก็คือการการที่เลี้ยงหนูนะครับ ตลาดจะตันบ่นะครับเนาะอ่าผมบอกกันเลยนะครับ ตลาดตันบ่ตันนะครับเนาะบ่ได้ขึ้นอยู่กับนะครับบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอ่าหนูนะครับ ว่าคนซื้อหน่อยซื้อหลาย มันขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับเนาะมันขึ้นอยู่กับการสร้างตลาด การสร้างภาพพจน์ของของนะครับ ของแต่ละฟาร์ม
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้นะครับ มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงนะครับ ตลาดนะครับเนาะตลาดการเลี้ยงหนูหรือว่าตลาดหนูนี่แหละครับมันสิไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ มันสิไปได้บ่หรือว่าอ่านะครับผู้เลี้ยงใหม่นะครับ ผู้ที่เพิ่นลงทุนใหม่นะครับจะไปได้บ่ในการเลี้ยงหนูแล้วก็ขายเนื้อนะครับเนาะแล้วก็ขายพันธุ์นะครับเนาะอ่าผมก็สิมาพูดถึงนะครับเนาะ ว่านะครับช่วงนี้มันเป็นจังไดนะครับ ลักษณะอ่ามันเป็นจังไดคนที่จะลงทุนใหม่นะครับอ่าจะไปได้บ่ในการเลี้ยงหนูนะครับ ตลาดจะตันบ่นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอ่าอย่างแรกนะครับเนาะก็คือการการที่เลี้ยงหนูนะครับ ตลาดจะตันบ่นะครับเนาะอ่าผมบอกกันเลยนะครับ ตลาดตันบ่ตันนะครับเนาะบ่ได้ขึ้นอยู่กับนะครับบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอ่าหนูนะครับ ว่าคนซื้อหน่อยซื้อหลาย มันขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับเนาะมันขึ้นอยู่กับการสร้างตลาด การสร้างภาพพจน์ของของนะครับ ของแต่ละฟาร์มนี่ครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อนะครับเพิ่นมีกำลังซื้อ แต่อยู่ที่ว่าผู้โปรโมทอ่ะจะโปรโมทบ่จะเฮ็ดให้นะครับ ผู้ซื้อนะครับรู้ถึงว่าหมองนี้มีหมองขายอ่าหมองนี้มีอ่าฟาร์มหนูนะครับในลักษณะแบบนั้นนะครับ เพราะว่านะครับผมเฮ็ดตลาดออนไลน์เฮ็ด YouTube มานี่นะครับเนาะหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ที่เป็นผู้ซื้อนะครับเพิ่นเข้าผ่านผมนะครับว่าต้องการทีละร้อยโลต้องการทีละสองร้อยโลนะครับมีไห้บอนะครับมีแต่นะครับผมนะครับบ่มีหนูนะครับไปตอบโจทย์เพิ่นนะครับ ผมก็ต้องไปซื้อหนูทีมงานผมก็ต้องไปซื้อหนูลูกฟาร์มนะครับมันยังตอบเป่าตอบสนองเพิ่นนะครับบ่มีนะครับส่วนมากเนี่ยบ่ค่อยมีฟาร์มใดนะครับที่ เลี้ยงแล้วนะครับเนาะเลี้ยงแล้วได้ตามใจพ่อค้าหรือว่าเลี้ยงแล้วมีปริมาณส่งในตามใจพ่อค้าส่วนมากนะครับส่วนมากมีแต่อ่าเลี้ยงบ่พอนะครับหรือนะครับเลี้ยงบ่ได้นะครับหรือเลี้ยงบ่ได้ปริมาณนะครับเพิ่นก็เลยบ่ไปซื้อนะครับมันอยู่แค่นั้นเองนะครับเนาะ อ่ามันอยู่แค่นั้นเองหนึ่งนะครับต้องมีเลี้ยงให้มันได้ปริมาณนะครับเนาะตลาดมันจังสิเข้าหาสองนะครับเนาะต้องมีออนไลน์ของมาซอยนะครับตลาดจังสิเข้าหาบ่แม่นเลี้ยงแล้วบ่พูดคุยกับไผเลี้ยงแล้วบ่กับซื้ออ่าเลี้ยงแล้วบ่อ่า เจรจานะครับกับฟาร์มใดนะครับมีแต่เลี้ยงนะครับแอบเลี้ยงถ้าให้แต่ผู้ใหม่ๆเขาไปซื้อถ้าให้แต่นะครับเนาะอ่าคนที่เริ่มต้นใหม่เขาไปซื้อนะครับเนาะอ่า ในลักษณะแบบนั้นนะครับมันที่เป็นไปได้นะครับอ่าประมาณจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามันมันบ่แม่นตลาดโดยตรงนะครับเนาะอ่าก็คือนะครับสิ่งที่เขาจะเข้าไปนะครับเขาก็คือต้องรู้จักเขานะครับบ่แม่นว่าอยู่ดีๆเขาจะเข้าไปเลยนะครับเขาเปิดเห็นนะครับเขาจะเข้าไปเลยนะครับอ่าบ่แม่นจังสั้นนะครับเนาะเขาต้องรู้จักเพิ่นก่อนนะครับเนาะก็คือต้องสร้างตลาดให้เขารู้จักเขาก่อนนะครับเนาะเพิ่นจังจะเข้าไปนะครับเนาะอ่าเพิ่นจังจะเข้าไปในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะบ่แม่นว่าเออเลี้ยงหนูเด้อนะครับรอใจเพิ่นเข้ามาซื้อโดยบ่โปรโมทโดยบ่พูดคุยกับฟาร์มอื่นนะครับเนาะ ตลาดบางอันเฮามันสิตันแน่นอนนะการันตีได้เลยนะครับเนาะตลาดหนูนะครับบ่มีทางตันนะครับเป็นหยังคือบ่มีทางตันเพราะว่านะครับเพราะว่าคนนะครับตอนเนี้ยนะครับความต้องการของผู้บริโภคนะครับมันหลายอีหลีนะครับอ่าคนซื้อนะครับพ่อค้าที่ว่าเพิ่นเพิ่นแกนหลักจำนวนใหญ่เนี่ยต้องการทีละร้อยนะโลสองร้อยโลนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเฮาจะสร้างตลาดนะครับเนาะให้เพิ่นได้บ่อยู่ที่ว่านะครับเฮาจะสร้างตลาดหรือว่าผลิตนะครับสินค้าให้เพิ่นได้บ่ตามเป้าเพิ่นบ่หรือนะครับเฮ็ดให้เพิ่นรู้จักเฮาบ่นะครับเนาะจังผมเนี่ย ทั่วภาคอีสานนะเพิ่นเพิ่นติดต่อมาเหมือนติดต่อมาเพื่อหยังเพื่อจะได้นะครับหนูนะครับเพราะว่านะครับเพิ่นต้องการในปริมาณหลายไปขายในพื้นโซนพื้นที่เพิ่นเพิ่นต้องการปริมาณหลายนะครับไปขายในอำเภอเพิ่นในลักษณะแบบนั้นนะครับนะครับเนาะเฮาเลี้ยงไปแล้วนะ อ่าเฮาเลี้ยงไปแล้วเฮาย่านตลาดตันเฮาอาจจะขายในชุมชนเฮาได้บ่นะครับมือละห้าโตสิบโตในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอ่าส่วนมากนะครับคนที่เลี้ยงใหม่นะกังวลซื่อๆนะครับกังวลว่าเออสิเลี้ยงได้บ่นะครับกังวลว่าสิขายได้บ่แต่ความเป็นจริงนะนะครับความต้องการที่จะผลิตหนูเนื้อมันบ่ทันนะครับเนาะแต่ถ้าเฮาอยากได้หนูนะครับอยากได้หนูอ่าอยากได้ขายพ่อแม่พันธุ์เฮาก็ต้องมีนะครับจุดขายของเฮาจุดขายของเฮาการขายพ่อแม่พันธุ์คือหยังนะครับการขายหนูเนื้อนะมันอาจจะได้กำไรแค่อ่าอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เฮาขายพ่อแม่พันธุ์เฮาอาจจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในลักษณะแบบนั้นแต่เฮาสิมีจุดขายของอื่นบ่นะครับเฮาสิมีหยังมาเว้าเฮามีการสอนเพิ่นบ่สอนเพิ่นจังไดให้เพิ่นรู้จักเฮาสอนเพิ่นจังไดให้เพิ่นอ่าอยากเข้ามาศึกษากับเฮานะครับสอนเพิ่นจังไดอยากให้เพิ่นเขามาซื้อสายพันธุ์นำเฮาหรือว่าเขามาเบิ่งฟาร์มเฮานะครับเป็นการปิดการขายในลักษณะแบบนั้น นะครับในการเพิ่มนะครับเนาะในการเพิ่มสินค้า เพิ่มมูลค่าให้สินค้านะครับเนาะก็คือเฮ็ดให้คนรู้จักเฮ็ดให้คนได้เข้ามาศึกษาเฮ็ดให้คนเข้ามาเรียนรู้นะครับเนาะตลาดตันบ่ตันมันขึ้นอยู่กับการสร้างตลาดของเจ้าของมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับเพิ่นซื้อกินบ่ซื้อกินนะครับเนาะก็ให้เข้าใจหม่องนี้นะครับเนาะถ้าอยากไปได้นะครับเนาะผมแนะนำนะครับอ่าให้พูดคุยกับผู้อื่นสมมุติว่านะครับอาจจะขายอยู่บ้านอาจตัวละร้อยสองร้อยแต่คันพูดคุยกับผมอาจจะได้สองร้อยห้าสิบสามร้อยนะครับในลักษณะแบบนี้นะก็คือให้พูดคุยกับผู้อื่นให้เจรจากับผู้อื่นบ่แม่นนะครับสร้างตลาดแล้วกะนะครับอยู่ซื่อๆบ่อัปเดตการสร้างตลาดก็คือเฮ็ดให้คนรู้จักนะครับก็ต้องสร้างทุกมื้อทุกวันคือการเฮาทำงานแบบปกติไอ้คือต้องทำงานนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์อะไรประมาณนี้ก็คืออาจจะทำงานตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงแลงอันนี้คือการสร้างตลาดบ่แม่นเฮ็ดมื้อนี้แล้วก็หายเฮ็ดมื้อนี้แล้วก็จบนะครับแบบนั้นนะครับยอดขายเขาสิบ่เพิ่มขึ้นนะครับการที่เฮานะครับจะนะครับอยู่ได้หรือการจะเลี้ยงชีพได้นะครับมันสิไปยากนะครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงหนูแค่รอนะครับให้คนเขามาซื้อหรือนะครับสร้างตลาดแค่แป๊บแป๊บเดียวแล้วก็หายนะครับเขามาคุกคีแป๊บแป๊บเดียวแล้วก็หายบ่ได้อยู่ในตลาดต่อไปก็คือบ่ได้สร้างนะครับให้คนฮู้ว่าเออหนูเนี่ยนะครับ ครับมันสิไปได้ตัวมันสิไปในลักษณะแบบนี้เขาเลี้ยงอยู่นี่ตัวนะครับเนาะเพราะว่านะครับเนาะคนที่เพิ่นนะครับศึกษานะครับในแต่ละมืออาทิตย์ร้อยคนพันคนทำในแต่ละมือขันเท่าสร้างมือเนี่ยพันคนมืออื่นหาเขามาเบิ่งสองพันคนเขาเรียกฮู้จักล่ะเขาบ่ได้สร้างมืออื่นนะครับเขาก็สิบ่ฮู้จัก สองพัน คนนั่นนะครับเนาะให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ผู้ใดนะครับกังวลหมดนะครับเลี้ยงแรกแรกกังวลหมดนะครับว่านะครับตลาดที่ไปได้บ่นะครับผมแนะนำอย่างเดียวนะครับทายันไปบ่ได้ทายันสร้างตลาดเองบ่ได้ผมให้ไปซื้อหมองที่เพิ่นรับประกันหมองที่เพิ่นรับซื้อลูกฟาร์มนะครับในลักษณะแบบนั้นนะครับก็คือนะครับเขาเลี้ยงออกมาแล้วนะครับอ่าเพิ่นรับประกันให้เป็นโลนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับซื้อจากผมไปนะครับเนาะผมรับประกันไว้เลยครับจะเอาโลละสองร้อยหรือเอาโลละร้อยห้าสิบผมสามารถรับประกันให้ได้หมดนะครับแล้วนะครับเนาะการรับประกันบ่แม่นการซื้อนะครับอาจจะซื้อแพงกว่านั้นนะครับแต่บ่ถูกกว่านั้นในลักษณะแบบนี้ผมให้แนะนำให้ไปซื้อแบบนั้นตามที่ความพึงพอใจนะครับเนาะอ่าดีกว่าเขาจะไปสั่งตลาดเองแบบนั้นก็ได้การรับประกันบ่แม่นการบังคับว่า ผมรับประกันต้องมาขายผมเท่านั้นเลี้ยงได้เท่าไหร่ต้องมาขายขึ้นผมเท่านั้นนะครับเนาะมันบ่แม่นในลักษณะแบบนั้นการรับประกันของผมนะครับก็คือนะครับ รับประกันราคาให้ว่าบ่ต่ำกว่าโลละร้อยห้าสิบบ่ต่ำกว่าโลละสองร้อยนะครับเนาะอยากจะให้ผมซอยสั่งตลาดผมก็ซอยสั่งตลาดให้โดยการทำ YouTube โดยการผ่านออนไลน์ในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะถ้าบ่มั่นใจที่จะลงทุนในการตลาดของตัวเองแต่แค่คิดว่าอ่าลองเลี้ยงไปก่อนค่อยๆสร้างเข้าไปค่อยๆนั่นก็ไปก็ได้ถ้าบ่กล้าลงทุนนะในลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับผมบ่จำเป็นต้องอ่าไปลงทุนกับพื้นก็ได้แต่ว่าคือเฮาสร้างตลาดเองเฮาก็ต้องเข้าใจว่า เฮาต้องเริ่มต้นที่ อ่าศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปถึงร้อยแต่ถ้าเฮาลงทุนกับผู้อื่นนะครับเนาะเฮาสิเริ่มต้นที่ห้าสิบ ห้าสิบก็ยังห้าสิบคือการตลาดห้าสิบคือความรู้นะครับมันสิแตกต่างจากเฮาลงเริ่มต้นเองนะครับในลักษณะแบบนี้ที่ว่าเฮาสิตัดสินใจนะครับเนาะอยู่ที่เฮาที่ตัดสินใจว่าเฮาสิมักแบบใดเฮาสิสร้างตลาดแบบใดเฮาถึงจะอยู่ได้ในนะครับอาชีพนั้นๆทุกอาชีพต้องคุยกับผู้อื่นทุกอาชีพต้องสร้างตลาดเป็นของตัวเองคันบ่สร้างตลาดเป็นของตัวเองหามาได้บ่ได้คือกันครับแต่กำไรมันน้อยกำไรมันน้อยหยังถ้าเฮาว่าสร้างตลาดของตัวเองเฮาอาจจะได้แค่โตละบ่กี่ร้อยหรือโลละบ่กี่ร้อยแต่ถ้าเฮาสร้างตลาดออนไลน์สร้างตลาดให้เพิ่นฮู้จักสร้างตลาดให้คนอื่นเข้าหานะครับเฮาอาจจะได้ตัวละหลายร้อยหรือตัวละเป็นพันมันขึ้นอยู่กับการสร้างตลาดของเฮามันอยู่กับออนไลน์ของเฮานะครับการขายหน้าร้านการขายผ่านหมู่บ้านนะครับมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของการขายแต่ถ้าเฮาเข้าถึงนะครับออนไลน์บ่ว่าจะเป็น Facebook บ่ว่าจะเป็น YouTube บ่ว่าการจะเป็นการโปรโมทต่างๆในลักษณะแบบนั้น ถ้านะครับเนาะ เฮ็ดเองบ่ได้บ่เข้าใจก็คุยกับเพิ่นเฮ็ดนะครับคุยกับเพิ่นที่สร้างตลาดเบิ่งของผู้ใดเบิ่งแนวทางผู้ใดอ่าเทคนิคดีนะครับอ่าลักษณะการทำคลิปดีนะครับเฮาก็นะเอาบางหันเพิ่นมาเป็นแนวทางหรือว่าขอไปหาเพิ่นนะครับเนาะอยากจะได้อ่าอยากอยากจะมีความรู้ก็คือต้องขอไปหาบ่แม่นแค่ส่งคอมเมนต์ไปบ่แม่นแค่ส่งไลน์ไปนะครับเพิ่นก็สิตอบเป็นเวลาแต่คันโทรไปเพิ่นอาจสิอ่าโทรกลับหรือว่าบ่ว่างจังซี่เพิ่นก็จังซี่นะครับโทรหานะครับในลักษณะแบบนี้นะผมแนะนำนะครับเนาะ ถ้าอยากจะไปด้วยไกลอยากจะไปได้อีหลีนะครับก็คือ ให้คบคนที่เพิ่นสร้างให้คบคนที่เพิ่นเรียนรู้ให้คบคนที่เพิ่นพาทำนะครับเนาะถ้าเฮาไปเองบ่ได้แต่ถ้าสิไปเองมันก็บ่ได้ยากก็แค่เฮาแค่เริ่มต้นครับผมเริ่มต้นมื้อนี้นะครับอย่าไปรอว่าเอ้ยเดี๋ยวจังเฮ็ดเอ้ยเดี๋ยวจังเฮ็ดเดี๋ยวเลี้ยงหนูไปก่อนจังเฮ็ดเดี๋ยวเลี้ยงหนูได้มีจำนวนหลายก่อนจังเฮ็ดนะครับในลักษณะแบบนั้นนะครับเฮาสิเติบโตช้ากว่าผู้อื่นผมนะครับเนาะผมเลี้ยงหนูแค่หกบ่อน่ะนะครับผมเพิ่มมาสิบบ่อผมสร้างตลาดของผมแล้ว ผมเพิ่มมาสิบบ่อผมสร้างตลาดของผมแล้วนะครับเนาะผมเป็นแต่คนรู้จักแล้วว่าเออผมเริ่มเลี้ยงหนูตัวเป็นมือใหม่ในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะบ่แม่นว่าเลี้ยงไปมีสองสามร้อยตัวจังไปห่างตลาดจังไปติดต่อผู้อื่นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเฮาสิก้าวช้ากว่าผู้อื่นนะครับเฮาสิเติบโตช้ากว่าผู้อื่นแต่นะครับถ้าเฮาเริ่มตั้งแต่เฮาเริ่มต้นปุ๊บเฮาเริ่มสร้างตลาดของเฮาเฮาเฮ็ดเริ่มโปรโมทเริ่มอ่าออนไลน์เข้ามาซอยครับในลักษณะแบบนั้นเฮาก็สิฮู้แนวทางนะครับจริงอยู่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นเสียการเสียโอกาสที่ว่า อ่าเฮาอ่าไปเฮ็ดให้คนฮู้แต่เพิ่นอยากต้องการสินค้าแต่สินค้าบ่มีแต่เฮาสิฮู้แนวทางนะครับว่าเพิ่นต้องการในช่วงไหนเพิ่นต้องการสินค้าแบบใดในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเฮาบ่เริ่มต้นเลยนะครับเนาะเลี้ยงหนูให้ได้จังสร้างเลี้ยงหนูให้ได้จังไปคุยกับผู้อื่นนะครับลักษณะแบบนั้นนะครับมันสิก้าวได้ยากเพราะว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีต้นทุนนะครับเฮาสิไปได้ก็คือเฮาต้องเอาต้นทุนกับกำไรไปนำกันบ่แม่นเอาแต่นะครับอ่าเงินสะสมเฮาไปเฮ็ดเอาแต่เงินสะสมเฮาไปลงทุนแบบนั้นเฮาสิเติบโตช้าแต่นะครับเฮาค่อยๆขยับไปอ่ะเทั้งต้นทุนทั้งกำไรก็ค่อยไปนำกัน ค่อยๆเริ่มไปเดือนละร้อยสองร้อยสามร้อยค่อยๆเริ่มไปนะครับเนาะ อย่าไปรอสามร้อยตัวสี่ร้อยตัวพันบอสองพันบอจังจะเริ่มขายจังจะเริ่มสั่งตลาดนะครับอย่าไปล้อมังหันนะเจ้าผมเนี่ยอ่าผมเนี่ยสั่งตลาดของผมกะชีสั่งอยู่ซุมืออ่ามีเวลาผมก็จะเฮ็ดอ่านอกจากผมจะไปส่งหนูผมจังบ่ได้คอยเฮ็ดในลักษณะแบบนี้จังไอโตนะครับสายพันธุ์นั่นจ้ะ อ่าผมจะให้เบิ้งนะครับเนาะ หนูสองตัวนี้นะครับเนาะหนูสองตัวนี้ก็คือนะครับเป็นหนูตัวสั้นนะครับหนูตัวสั้นเนี่ยนะครับลักษณะก็คือน้ำหนักมันจะหลายกว่าหนูตัวยาวนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าโลสอง โลหนึ่งโลหนึ่งโลสองนะครับเนี่ยเนี่ยมันเป็นหนูตัวสั้นนะครับเนี่ยเบิ้งตัวนี้ไปนี่นะครับ อ่านี่ตัวนี้นะครับ โลซีนะครับเนาะเป็นอย่างเพราะว่านะครับเนาะเพราะว่า มันสั่นนะครับมันสั่นมันก็เลยน้ำหนักมันดีนะครับเนาะมาที่นี่เทเบิ้งหนูตัวยาวครับผมอันนี้คือตลาดของผมนะครับเนาะตลาดของผมนี่เป็นในลักษณะแบบนี้ อ่านี่ครับหนูตัวเงาหนูตัวเงานะครับอ่าหนูตัวเงาเนาะปึ๊บน่ะ นั่นโลหนึ่งนะนะครับน้ำหนักมันที่ขึ้นซ่าก็นะครับเนาะมันที่เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอ่าสำหรับหนูนะครับเนาะถ้าเขาอยากสั่งตลาดในคนหัวหนูนะครับอ่าเขาเป็นแบบไหนหนูสายพันธุ์แบบไหนก็ต้องเฮ็ดในคนหูเฮ็ดออนไลน์เขามานะครับเนาะอ่าหนูนะครับสายพันธุ์นะครับเขามันแตกต่างอย่างเพิ่นหยังเพราะว่าเลี้ยงแล้วมันใหญ่เร็วนะครับเลี้ยงแล้วมันโตเร็วอันนี้หนูครับเลี้ยงสี่เดือนนะครับสี่เดือนซ้ำกันนะครับเนาะ อ่าอ่า สี่เดือนซ้ำกันอ่านะครับอันนี้คือการสั่งตลาดน้ำผมเนาะสมมติตลาดน้ำผมนี่ผมก็เขียนมาเบิ่งบ่อจังซี่นะครับว่าหนูอ่าผมเลี้ยงบ่อแบบใดนะครับมีตัวใหญ่บ่อนะครับมีหนูหลายบ่อนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะผมก็จะสร้างตลาดในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผู้อยู่ทางบ้านแหละครับสร้างตลาดแบบไหนนะครับเนาะ ผมก็ชิมาอัปเดตให้เบื้องว่าหนูผมน่ะเออนี่ครับเนาะพร้อมขายแล้วเด้อนะครับหนูพร้อมขายตัวใหญ่ขนาดใดอ่าสมมติอ่าตัวนี้นะครับเนาะเนี่ยผมเลี้ยงมาสี่เดือนกว่าห้าเดือนนั่นเสียตัวยังเองเสียมากบ่ผมขายตัวละสี่ร้อยจังสี่นะครับเนาะผมก็หยิบจับให้เบื้องจังซี่มากบ่ครับตัวละสี่ร้อยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะมากบ่ตัวละสี่ร้อยอ่าหรือจะมากตัวนี้ตัวละสี่ร้อยจังซี่ นี่นะครับมักตัวนี้บ่ตัวละสี่ร้อยมักตัวยาวๆจังสี่บ่อ่าหรือมักตัวอ้วนจังสี่นะครับเนาะ เนี่ยผมมาขายตัวละสี่ร้อยอันนี้ก็คือการสั่งตลาดให้คนหูจักนะครับนักโลนอ ปึ๊บนะ อ่าโลโลหนึ่งโลสองนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับคือการสั่งตลาดนะครับเนาะสั่งตลาดให้คนหัวครับเขามีหนูอ่าเขามีหนูที่จะขายเขามีหนูที่จะพร้อมขายนะครับและลักษณะแบบนี้น้ำหนักขนาดใดน้ำหนักขนาดใดครับโตสมันใส่ใดเพิ่นถือใจบ่ครับในลักษณะแบบนี้ หรือมาคอกนี้นะครับคอกนี้ก็มีนะครับ อันนี้อาจจะยดลองลงมาใช่นะครับเนาะสมมติว่าผมอาจจะได้ช่วงนี้ตัวละสามร้อยเสียมากบ่นะครับเนาะเปิดในเบิ้งนะ อ่านี่นะครับเนาะนี่ในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะน้ำหนักมันก็จะลดลงนะครับแต่ว่าโครงสร้างคือกันนะครับอ่านี่นะครับในลักษณะแบบนี้หรือมักตัวเมียนะครับเนาะผมจะพาไปเบิ่งตัวเมียนะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็คือทิศทางการสร้างตลาดครับก็คือเห็นในคนหัวนะครับหนูเฮามีในลักษณะแบบใดตอนนี้สินค้าเฮามีบ่ตอนนี้เพิ่นสั่งจองเข้ามาเพิ่นสิได้บ่นะครับในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ หรือหรือสิมักตัวแม่ไส้นี่จังซี่นะครับเนาะตัวแม่ไส้นี่เนี่ยมักไส้นี่บ่นะครับมักตัวแม่ไส้นี่บ่ที่ว่าตัวละสามร้อย สี่ร้อยนะครับอันนี้ก็การสร้างตลาดนะครับเนาะอ่าเนี่ยกำลังตูบเลยนะครับเนาะกำลังจีเป็นพ่อแม่พ่อแม่พันธุ์เลยนะครับเนาะ เลี้ยงนะครับให้มันได้จังสี่ตีนะครับเพิ่นจังสิมักนะครับอ่าตัวนี้นะครับเลี้ยงให้มันได้จังสี่ตีตัวเมียนะครับเนาะเลี้ยงให้มันได้จังสี่ตีเขาเจ้าจังสิมักเขาเจ้ามักส่งยังไงจังสี่ตีนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะอันนี้คือการสร้างตลาดในคนหัวนะครับเนาะอ่าหนูห้องนะครับมันเป็นในลักษณะแบบใดนะครับมีในลักษณะแบบใดที่นะครับป้องกันจะขายนะบ่แม่นว่าเออหนูละสี่เดือนเอาเด้อแต่ว่าสี่เดือนนะบ่มีผู้ใดหูว่าน้ำหนักขนาดใดสี่เดือนบ่มีผู้ใดหูว่าหนูห้องมันอ่าทรงมันไงบ่นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับในลักษณะจังสี่นะครับเนาะอ่าถ้าเพิ่นบอกเออสี่เดือนสี่เดือนเจ้ากับสี่เดือน อ่าผู้อื่นน่ะมันคือคนละอย่างนะครับสี่เดือนผู้อื่นคือตัวน้อยๆนึงสี่เดือนเจ้าคืออ้วนตุ๊บจังสี่นะครับคนนะครับกสิมักนะครับคนกสิติดต่อมานะครับอันนี้คือการสร้างตลาดนะครับเนาะอยู่ที่ว่านะครับเนาะ อ่าความพึงพอใจของลูกค้านะครับเนาะเพิ่นสินะครับเนาะมักผู้ใดการสร้างตลาดของผู้ใดนะครับเนาะหรือว่าหนูโอ้ยหนูข่อยว่าให้ตัวอ่าหนูข่อยว่าให้ได้จับขึ้นมาอ้ยจังสี่ก็ได้จังสี่ก็ได้นะครับเนาะเนี่ยจังสี่ก็ได้เพราะหนูข่อยว่าให้นะครับอย่าไปเห็ดนะครับเด้อมันต้องเป็นลูกป้อนนะครับเนาะ อ่านะครับเนาะเนี่ยนะครับแล้วตัวผู้มักนะครับอ่า จับจังสี่ก็ได้นะครับไม่ได้แต่มือแง่ปากเท่านั้นเนาะเอาครับเอา นะครับเนาะในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะแต่คือการสร้างตลาดนะครับเนาะ การสร้างตลาดคือเห็นในคนหัวนะครับหนูเนี่ยกำลังมีเด้อนะครับหนูเนี่ยกำลังพร้อมที่จะขายในลักษณะแบบนี้ในโครงสร้างแบบเนี้ยตัวละสามร้อยสี่ร้อยบ่แม่นว่า โปรโมทแล้วมือนี้อีกสองปียังว่าโปรโมทนะครับเนาะเห็นแต่คนบ่ฮู้จักนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับนะครับการสร้างตลาดออนไลน์หรือว่าตลาดนะครับ มันจะตันบ่นะครับเนาะการที่ว่าตลาดจะตันบ่ตันนะครับ มันขึ้นอยู่กับเขามีหนูบ่มีหนูเขาเฮ็ดให้ผู้หูบ่นะครับให้คนอื่นหูบ่เท่านั้นนะครับมันบ่แม่นว่าเลี้ยงไปแล้วบ่มีหม้องขายนะครับเลี้ยงไปแล้วขายบ่ได้นะครับ ลักษณะแบบนั้นนะครับสำหรับผมบ่เคยมีนะครับเพราะว่าผมอยู่ในกับการโปรโมทอยู่ในกับสังคมออนไลน์นะครับเนาะคนที่ไปบ่ได้ก็คือคนที่เลี้ยงบ่ได้หนูนะครับเลี้ยงหนูบ่ออกลูก หรือนะครับ อ่าเลี้ยงหนูแล้วบ่พูดคุยกับผู้อื่นนะครับเลี้ยงหนูแล้วบ่สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับในลักษณะแบบนั้นได้นะครับก็เลยไปบ่ได้นะครับเนาะส่วนผู้ใดนะครับยังมีปัญหายังบ่เข้าใจนะครับเนาะการสอบถามเข้ามาหรือโทรผ่านเบอร์โทรศัพท์ผมโดยตรงได้นะครับเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะอ่าหนูนาเล็กฟาร์มนะครับเนาะขอนแก่นนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเนาะสิ่งใดที่ผมเว้าแล้วบ่ถูกนะครับสิ่งใดที่ผมเว้าแล้วบ่แม่นนะครับเนาะกะถิ่มมันไปนะครับเนาะเอาแต่สิ่งดีๆเข้าไปใส่เอาแต่แนวทางดีๆไปปรับใส่ในชีวิตกับของนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเว้าออกมานะครับบ่แม่นว่าทุกคนที่เฮ็ดสำเร็จนะครับทุกคนต้องมีแนวทางของกับของทุกคนต้องมีวิธีปฏิบัติของของนะครับมันถึงจะไปได้บ่แม่นเฮ็ดกับผมเฮ็ดลอกเลียนแบบผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะหนูนาอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับกาสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกาสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม